พลังของพระพุทธเจ้า10 ประการที่หลายคนยังไม่รู้ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้นะโมพุทธายะ ขอนำเสนอพลังของทศพลญาณหรือญาณของพระพุทธเจ้าทั้ง10 ประการ ทศพลญาณหรือตถาคตพลญาณ10คือ พระญาณอันเป็นกำลังของพระตถาคต10 ประการ ที่ทำให้พระองค์สามารถบรรลือสีหนาฏ ประกาศพระศาสนาได้มั่นคง เหตุที่พระพุทธเจ้า ได้กล่าวถึงทศพลญาณของตนเองนั้น เนื่องด้วย ในสมัยพุทธกาล ตอนที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ป่าด้านทิศตะวันตกของกรุงเวสาลี ในตอนนั้น ได้มีอดีตพระรูปหนึ่ง ชื่อว่าสุนัขตะ ได้ลาสิกขาจากการเป็นพระ เพราะไม่มีความศรัทธาในพระธรรมวินัย และยังได้กล่าวดูหมิ่นพระพุทธเจ้า ว่าคำวิเศษ ที่พอแก่การเป็นพระอริยะของสมณโคดมนั้นไม่มี พระสมณโคดมนั้นแสดงธรรมด้วยการคิดตึกตองขึ้นมาเอง เมื่อพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าได้ยินดังนั้น ก็นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าได้ฟัง เมื่อพระพุทธเจ้าได้ฟังก็บอกกับพระสารีบุตรว่า การที่สุนัขตะกล่าวเช่นนั้น ก็เป็นเพราะสุนัขตะรู้จักเราน้อยเกินไป สุนัขตะนั้นไม่รู้ว่า เราบรรลุอิทธิวิธีได้หลายประการ เราสามารถทำคนเดียวให้กลายเป็นหลายคนก็ได้ จะทำให้ปรากฏหรือหายไปก็ได้ จะทะลุผ่านกำแพงภูเขาหรือดำดินก็ยังได้ เดินบนน้ำให้เหมือนกับเดินบนดินก็ได้ จะเหาะเหินเดินบนอากาศ เอามือไปลูบพระจันทร์หรือดวงอาทิตย์ก็ยังได้ หรือจะให้ใช้อำนาจทรงกายไปพรหมโลกก็ยังได้ พระพุทธเจ้ายังกล่าวอีกว่า เรายังสามารถได้ยินเสียงสองชนิดได้ คือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่อยู่ใกล้และไกล และเรายังสามารถรู้วาระจิตของสัตว์หรือบุคคลได้ ที่พระพุทธเจ้ากล่าวไปนั้น ที่ผ่านมา ก็มีพระอรหันตสาวกหลายๆรูปก็สามารถทำได้ แต่มีอีกอย่างก็คือทศพลญาณ10 ประการ ที่จะมีแค่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ทั้งหมด ผมจะแจกแจงทศพลญาณ ญาณทั้ง10ของพระพุทธเจ้าอย่างละเอียด ว่ามีพลังอะไรบ้าง ดังต่อไปนี้ ญาณที่หนึ่ง ฐานาฐานญาณ ญาณของการหยั่งรู้กฎของธรรมชาติ และขอบเขตขีดจำกัด ว่าอะไรเป็นไปได้อะไรเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้เพียงใด เช่น การประดิษฐ์เครื่องย้อนเวลากลับไปในอดีตของนักวิทยาศาสตร์หรือ Time Machine เพื่อการแก้ไขอะไรบางอย่างในอดีต พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าทำเลย เพราะมันเป็นไปไม่ได้ ทำไปเท่าไหร่ก็ไม่มีทางทำได้ เพราะกฎของธรรมชาติ ไม่อนุญาตให้เราย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ ทำไปก็มีแต่เสียเวลาเปล่า แต่ถ้าระลึกชาติกลับไปดูอดีตชาติ พระพุทธเจ้า สามารถทำได้ แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ได้แต่ดูอย่างเดียว ญาณที่สอง กรรมวิปากญาณ คือการหยั่งรู้ผลของกรรมนั้นๆอย่างละเอียด สามารถกำหนด แยกแยะผลของกรรมนั้นได้อย่างสลับซับซ้อน ว่าทำไมบางคนทำชั่วยังได้ดี บางคนทำดีก็ยังได้ชั่ว สำหรับคนที่ทำชั่วแล้วยังได้ดี ก็คงเป็นเพราะบุญเก่า ที่สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติ สามารถแยกแยะได้ว่า คนคนนั้นได้ทำอะไรมาบ้างในอดีตชาติ ชาตินี้เวลาทำชั่ว กรรมถึงไม่สนองสักที แต่ในอนาคต ชาติใดชาติหนึ่ง ก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆอยู่ดี ส่วนคนที่ทำดีก็ยังได้ชั่ว ทำดีแค่ไหนชีวิตก็ยังลำบากเหลือเกิน อาจจะเป็นเพราะกรรมเก่าที่ทำมาในอดีตชาติ มาส่งผลในชาตินี้ ทำให้ทำดีเท่าไหร่ชีวิตก็ยังลำบาก นะโมพุทธายะก็ขอให้ทุกท่านหมั่นทำความดีนะครับ อย่างน้อยกรรมหนักอาจจะกลายเป็นกรรมเบา ส่วนบุญที่ทุกท่านทำอยู่ แม้ไม่ส่งผลในชาตินี้ แต่ชาติต่อๆไป จะส่งผลอย่างแน่นอนครับ ยกตัวอย่างเช่น มีชายคนหนึ่ง เป็นเศรษฐีมาก่อน ชอบทำบุญและบริจาคทรัพย์สินเป็นอย่างมาก แต่ด้วยกรรมเก่าที่เคยทำมา ทำให้ต้องกลับกลายเป็นคนยาจก บุญที่ทำมาก็ไม่ส่งผลในชาตินี้สักที จนตัวเองต้องตายไป แล้วพอชาติต่อไปก็ได้เกิดมาเป็นลูกชายของกษัตริย์ ที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย เพราะบุญที่เคยได้ทำมาในอดีตชาติส่งผล ญาณที่สาม สัพพัทธคามินีปฏิปทาญาณ ญาณของการหยั่งรู้ข้อปฏิบัติ ว่าปฏิบัติอย่างไร จึงจะไปสู่สุคติหรือทุคติ รู้ว่าปฏิบัติแบบไหนควรหรือไม่ เหมือนตอนที่พระพุทธเจ้าของเราก่อนพระองค์จะตรัสรู้ ก็ได้ปฏิบัติในทางที่ผิดมาแล้ว คือการบำเพ็ญทุกขกิริยา คือการทรมานตนเองอดข้าวอดน้ำมาตลอดเวลา6 ปี นั่นก็เป็นการปฏิบัติที่ผิด เหตุที่ต้องหลงทางปฏิบัติแบบผิดๆมาตลอด6 ปี ก็เพราะว่าด้วยกรรมเก่า คือย้อนกลับไปตอนที่พระพุทธเจ้าที่มีพระนามว่าพระกัสสปะพุทธเจ้า ตอนนั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อโชติปาละ โชติปาละนั้นไม่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ตอนนั้นโชติปาละ ได้ทราบว่าพระกัสสปะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ด้วยความที่เป็นคนไม่เลื่อมใสในศาสนา ก็พูดไปว่า คำของพระกัสสปะจะมีดีสักแค่ไหน คำก็ฟังยาก ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ นี่เลยจึงเป็นกรรมที่ไปดูหมิ่นพระกัสสปะพุทธเจ้า ทำให้ตอนที่เกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนจะตรัสรู้ ก็ต้องพบกับหนทางที่ผิดๆ ปฏิบัติแบบผิดๆมาเป็นระยะเวลา6 ปี เพราะกรรมเก่าได้มาบดบังทางที่ถูกต้องไว้ ญาณที่สี่ นานาธาตุญาณ ญาณของการหยั่งรู้สภาวะของโลกและธาตุต่างๆ รู้จักส่วนประกอบต่างๆของธรรมชาติได้อย่างละเอียด รู้แม้กระทั่งว่าร่างกายของมนุษย์เกิดได้อย่างไร มีอะไรเป็นส่วนประกอบ สามารถแจกแจงได้อย่างละเอียดลึกซึ้ง รู้การปฏิบัติหน้าที่ของขันธ์ อายตนะ และธาตุต่างๆในกระบวนการรับรู้ และรู้เหตุแห่งความแตกต่างกัน ของสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ญาณที่ห้า นานาธิมุตติกายาน การหยั่งรู้ความเชื่อความสนใจ และสิ่งที่ถนัดของสัตว์ หรือบุคคลนั้นๆ รู้ว่าคนไหนมีราคะจริต โทสะจริตมากน้อยเพียงใด และเหมาะกับกรรมฐานรูปแบบไหน มีตัวอย่างให้เห็นดังนี้ เมื่อครั้งในอดีต มีลูกช่างทองคนหนึ่ง ได้มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ และได้พระสารีบุตรเป็นผู้สอนกรรมฐานให้ พระสารีบุตร แม้จะเป็นพระอริยะที่มีปัญญามาก เป็นรองจากพระพุทธเจ้าแค่พระองค์เดียว แต่สอนไป4 เดือน ภิกษุรูปนั้นก็ยังไม่เข้าใจอะไรเลย พระพุทธเจ้าเห็นเช่นนั้น ก็บอกให้พระสารีบุตรหยุดก่อน เดี๋ยวเราจะเป็นผู้สอนเอง พระพุทธเจ้าได้ใช้ญาณตรวจดูแล้วว่า ภิกษุรูปนี้เหมาะกับการกรรมฐานรูปแบบใด เลยใช้กรรมฐานโลหิตกสิณ หรือกสิณสีแดงเป็นตัวสอน ภิกษุรูปนั้นสามารถบรรลุธรรมได้ในวันนั้นเลย การทำแบบนี้คล้ายกับการสั่งปลาให้ปีนต้นไม้ สั่งให้ลิงไปว่ายน้ำ ให้ทำเท่าไหร่ก็ไม่มีทางสำเร็จ แต่ถ้าจับปลาให้อยู่ในน้ำ จับลิงให้ปีนต้นไม้ ในไม่ช้าสิ่งที่ทำก็สำเร็จตามความประสงค์ เพราะได้ทำสิ่งที่ตนเองถนัด ญาณที่หก อินทริยปโลปริยัตญาณ ญาณหยั่งรู้ความยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย สามารถรู้ได้ว่าสัตว์เหล่านั้นมีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญามากน้อยเพียงใด มีกิเลสมากหรือกิเลสน้อย สามารถบรรลุธรรมได้แค่ไหน บางคนสามารถบรรลุธรรมได้ถึงพระโสดาบัน พระองค์ก็จะทรงสอนแค่โสดาบัน ไม่ทรงสอนไปมากกว่านั้น บางคนบรรลุธรรมได้ถึงขั้นอรหันต์ ก็จะทรงสอนธรรมที่สามารถบรรลุถึงอรหันต์ บางคนสอนธรรมไปเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ก็จะทรงไม่สอน เพราะสอนไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ตัวอย่างเช่น องคุลิมาน ที่ในตอนนั้น ได้เป็นจอมโจรที่ฆ่าคนไปถึง 999 ศพ และจะฆ่าคนเป็นศพที่ 1,000 เพราะว่าโดนอาจารย์ของตนเองหลอกให้ทำ พระพุทธเจ้าใช้ญาณตรวจดู ว่าผู้นี้ทำไปเพราะความโง่เขลา ไม่ได้เลวโดยสันดาน สามารถกลับใจและบรรลุธรรมได้ คำว่าอหิงสกะก็คือชื่อจริงๆขององคุลิมาน ที่แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน แต่ที่ได้ชื่อว่าองคุลิมาน ก็เพราะว่าตอนที่ฆ่าคนผู้นั้นแล้ว ก็จะนำเอานิ้วคนที่ถูกองคุลิมานฆ่า มาร้อยใส่เชือกไว้ แล้วห้อยคอเหมือนกับพวงมาลัย ซึ่งองคุลิมาน ก็แปลว่าจอมโจรผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลา พระพุทธเจ้าก็ทรงเดินเพื่อให้องคุลิมานเห็น พอองคุลิมานเห็นพระพุทธเจ้า ก็รีบวิ่งตามเพื่อที่จะไปฆ่าพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะเอานิ้วมือมาห้อยคอ แต่วิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไม่ทัน วิ่งตามจนเหนื่อยก็เลยหยุดวิ่ง และได้ตะโกนไปว่า สมณะหยุดก่อน หยุดก่อนสมณะ พระพุทธเจ้าก็ทรงตอบไปว่า เหล่านั้นหยุดแล้ว ท่านนั่นแหละที่ยังไม่ได้หยุด องคุลิมานบอกไปว่า ท่านเป็นสมณะควรพูดแต่คำสัตย์ ในเมื่อท่านยังก้าวเท้าเดินอยู่ด้วยเหตุใดท่านจึงบอกว่าหยุดแล้ว แต่ข้านี่สิ หยุดยืนอยู่กับที่แล้วทำไมถึงบอกว่ายังไม่หยุด พระพุทธเจ้ากล่าวไปว่า อหิงสกะ เราหยุดแล้ว หยุดเบียดเบียน หยุดแสวงหาในทางที่ผิด หยุดดำเนินไปในทางที่ทุจริตทุกประการ ตัวท่านนั่นแหละที่ยังไม่หยุด เพราะยังไม่หยุดฆ่าไม่หยุดเบียดเบียน ไม่หยุดแสวงหาในทางที่ผิด หยุดดำเนินไปในทางทุจริต ในมือท่านยังถือดาบ เหตุใดจึงกล่าวว่าหยุดแล้ว องคุลิมานได้ยินพระสุรเสียงอันแจ่มใส พระดำรัสที่คมคายเช่นนั้นก็เกิดใจอ่อน รู้สึกสำนึกผิดได้ทันที แล้ววางดาบทิ้งธนูสลัดแล่ง โยนทิ้งลงไปที่หุบเหว เข้าไปถวายบังคมพระบาทของพระพุทธเจ้า และขอบวชในพระพุทธศาสนา ญาณที่เจ็ด ชานาทิสังกิเลสาธิญาณ ญาณอย่างรู้ในฌาน สามารถรับรู้ว่าคนไหนออกฌานได้เพียงใด คนไหนเชี่ยวชาญแค่ไหน เหมือนตอนที่พระพุทธเจ้า ให้พระโมคคัลลานะ ไปปราบพญานาคที่ชื่อว่านันโทปนันทะ ที่เป็นพญานาคดุร้าย ซึ่งพระพุทธเจ้า ตรัสว่า มีแค่พระโมคคัลลานะเท่านั้น ที่สามารถปราบได้ ก็เลยให้พระโมคคัลลานะไปปราบจนสำเร็จ ญาณที่ 8 ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณอย่างรู้การระลึกชาติ ซึ่งพระพุทธเจ้าสามารถระลึกชาติได้ไม่มีประมาณ พระหลายๆรูปก็สามารถระลึกชาติได้ แต่ไม่เท่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสามารถระลึกชาติย้อนกลับไปได้หลายกัปเป็นอสงไขย ซึ่งนับได้ว่าย้อนกลับไปได้นานมากๆ วิธีการนับกัปนั้น กำหนดการว่านาน มหากัปหนึ่งนั้น พึงรู้ด้วยอุปมาประมาณว่า โลกธาตุหรือจักรวาลเกิดขึ้นมา จนกระทั่งโลกธาตุนั้นดับไป หรือเรียกง่ายๆว่า ตั้งแต่กำเนิดจักรวาลจนถึงสิ้นสุดจักรวาลนั้นๆ ญาณที่ 9 จุตูปปาตญาณ ญาณอย่างรู้การเกิดของสัตว์ รู้ว่าสัตว์ตัวไหนไปเกิดเป็นอะไร จากกรรมอะไรบ้าง สามารถแจกแจงได้อย่างละเอียดซับซ้อน ว่าสัตว์นี้ไปเกิดนรกอะไรเพราะอะไร ไปเกิดบนสวรรค์เพราะอะไร หรือเกิดเป็นมนุษย์เพราะอะไร ญาณที่ 10 อาสวัคยญาณ คือญาณแห่งการหลุดพ้น เป็นญาณที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ละกิเลสได้ทั้งปวง คือความโลภ โกรธ หลง ไม่มีอีกแล้วในตัวเรา ญาณนี้เป็นญาณที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญที่สุด มากกว่าญาณที่พูดมาข้างต้นทั้งหมด เพราะญาณนี้ สามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงนิพพานได้ ซึ่งเป็นธรรมสูงสุด จะมีแค่ในพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์เท่านั้น สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กับเรื่องทศพลญาณ ญาณทั้ง10ประการของพระพุทธเจ้า ผิดพลาดตรงไหนก็ขอให้ทุกท่านช่วยชี้แนะชี้นำด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องอะไรก็สามารถคุยกันที่คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ